สวัสดีครับแล้วขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DrinkBeforeFilm Movie Review อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วครับผม แต่ก็ได้โอกาสกลับมาทำอีกรอบ และในคราวนี้เราก็จะมารีวิวหนังแบบ Double Feature หรือรีวิวหนังแบบ 2 เรื่องไปเลย ซึ่งภาพยนตร์ที่จะมารีวิวในวันนี้ก็มี Omukade กับภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Primate นะครับผม สาเหตุที่ต้องเอาทั้งสองเรื่องมารีวิวพร้อมกัน เพราะผมนึกได้ว่าหนังทั้งสองเรื่องนี้มีหลายอย่างที่คล้ายกันอย่างบังเอิญมาก ทั้งการที่ทั้งสองเนี่ยเป็นภาพยนตร์แนว Creature Feature หรือหนังสัตว์หรือสัตว์ประหลาดนั่นเองครับผม และการที่หนังเป็นหนังสยองขวัญแนว One Location เหมือนกัน และการที่ทั้งสองเนี่ยก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่มี Final Girl ที่สู้คนและก็เก่งเหมือนกันครับผม และหนังทั้งสองเนี่ยยังโชว์การใช้เทคนิคพิเศษในงานสร้างด้วยครับผม ก่อนที่เราจะมารีวิวผมจะขอเตือนเลยว่าในคลิปอาจจะมีการสปอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ขอเตือนผู้ชมไว้ก่อนนะฮะ เมื่อไม่มีอะไรจะรอแล้วเราก็ไปพูดถึงภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องเลยครับ โดยผมจะพูดถึงข้อด้อยก่อน แล้วจะข้ามไปถึงข้อดีทีหลังนะฮะผมขอบอกอย่างแรกเลยว่าภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องเนี่ยมีการ characterization หรือการปั้นตัวละครออกมาได้ค่อนข้างบางเบาอยู่เหมือนกัน ซึ่งถือเป็นข้อด้อยที่เห็นได้เด่นชัดเวลาดูหนังทั้งสองเรื่อง คือเราจะรู้ปูมหลังของตัวละครค่อนข้างน้อย แล้วปูมหลังหรือแผลเหล่านั้นของตัวละครเนี่ยมันกลับไม่ได้เอามาต่อยอดหรืออะไรเลยในเรื่องนั่นเองครับ โดยใน Primate ตัวละคร Lucy Final Girl ของเราก็จะมีคุณแม่ที่เหมือนเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เหมือนเธอเหมือนห่างหายจากบ้านไม่อยากกลับบ้านเพราะมี แผลมี เรื่องในใจปมที่แม่เสียไปนะครับผม ซึ่งหนังเขาไม่ได้เอามาทำอะไรในคราวหลัง แล้วก็จะมีตัวละครของเฮนนาซึ่งเป็นเพื่อนใหม่ของลูซี่แล้วเหมือนทั้งสองเหมือนไม่ชอบขี้หน้ากัน แต่ว่าหนังก็ไม่ได้อธิบายนะว่าทั้งสองไม่ชอบขี้หน้ากันเพราะอะไร และคอนฟ lict ตรงนี้มันก็ไม่ได้ถูกนำมาสำรวจในภาพยนตร์ ส่วนในโอมุคาเดะเนี่ยเราก็จะรู้จักตัวละครของคุณยดาที่มีชื่อว่าสนอ เธอแสดงเป็น ชนพื้นเมืองที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนะครับ ไทยพม่า เหมือนหมู่บ้านของสนอกับพ่อเนี่ยถูกทหารญี่ปุ่นบุกมาโจมตี แล้วพยายามที่จะบังคับให้คนในหมู่บ้านไปเป็นเชลยเพื่อสร้างทางรถไฟ หนังเรื่องนี้มีการยึดโยงไปถึงเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่าหมู่บ้านของสนอเนี่ยไม่ยอมและมีการต่อสู้กันจนมีการล้างบางกันเกิดขึ้น หนังก็จะบอกให้คร่าวๆว่าพ่อของสนอเนี่ย ก็จะเป็นคนที่พาเชลยหลบหนีชอบพาเชลยหลบหนีแล้วมีเรื่องกับ กองทัพทหารญี่ปุ่นบ่อยครั้งนะครับผมจนเขาได้หายตัวไป ส่วนสนอเนี่ยก็ได้กลับมาที่ค่ายกักกันเชลยของทหารญี่ปุ่นในฐานะเหมือนสายลับของ Free Thai Movement หรือเปล่า และเขาได้กลับมาสังหารนายพล ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ได้พาเชลยหลบหนีก่อนที่กลุ่มทหารญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ออกไปตามล่าเชลยให้หลบหนีแล้วก็ไปเจอกับสัตว์ประหลาดในเหมืองร้างแห่งนี้ และนั่นก็เป็นการปูพื้นและการปูตัวละครคร่าวๆของภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันอาจจะค่อนข้างน้อยไปหน่อย มันทำให้คนดูเนี่ยไม่สามารถรู้สึกผูกพันกับตัวละครได้เท่าที่ควรนะฮะ อย่างเช่น Primate เนี่ยแม้กระทั่งตัวละคร ลิงชิมแปนซีไอเบนเนี่ยที่มันโดนพิษสุนัขบ้าจนมันกลายเป็นบ้าจนมันคลั่งเนี่ยเราก็อยู่กับเขาได้ไม่นานจนรู้สึกคุ้นเคยหรือผูกพันขนาดนั้นนะครับผมแต่ผมอาจจะให้คะแนนของ Omukade มากกว่านิดหน่อย ตรงที่มีฉากของตัวละครเลนจากับตัวละครสนอนั่งคุยกัน โดยตัวละครเลนจาที่แสดงโดยคุณดาวที่เป็นนักแสดงพม่าเนี่ยก็ได้มาเหมือนปรับทุกข์กับตัวละครสนอแล้วสนอถามเขาว่าทำไมถึงไปเข้าข้างพวกฝั่งทหารญี่ปุ่น แล้วเลนจาก็เหมือนพูดประมาณว่าตัวเองไม่มีทางเลือก แต่เขาก็อยู่ข้างสนอมาตลอด คือผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็มองเห็นความตั้งใจที่ผู้กำกับจะให้คนดูเนี่ยใส่ใจตัวละครเหล่านี้มากขึ้น ซึ่งมันไม่มีฉากนั่งปรับทุกข์กันแบบนี้ระหว่างแฮนนากับลูซี่ ลูซี่ก็เหมือนจะมีปัญหากับน้องสาว เพราะสาเหตุที่ลูซี่จากบ้านไปนาน เพราะเรื่องที่แม่เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง แล้วน้องสาวก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนถูกทิ้งให้อยู่กับเบนให้อยู่กับพ่อ แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าประเด็นตรงนี้มันไม่ได้ถูกนำมาต่อยอดอะไร นอกจากการปูตัวละครให้เรียบง่าย แล้วก็การเล่าเรื่องอย่างเร่งรีบของภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเป็นข้อด้อยเลยก็คือ หนังทั้งสองเรื่องมันดู simple เกินไปพล็อตมันดูง่ายเกินไป และที่สำคัญคือ cliché มันมีเยอะ คือใน Primate เนี่ยมันก็จะมีซีนแบบที่ตัวละครทำอะไรสุ่มๆเสี่ยงๆเพื่อจะกำจัดไอ้เจ้าตัวเบนนะครับผม แล้วเราบางทีเราก็เดาออกว่าตัวละครเนี่ยโอ้โห เนี่ยมึงตายแน่ไอเนี่ยก็ตายแน่ คือเราเดาออกมันไม่มีอะไรที่มันอาจจะมาเซอร์ไพรส์เรา ส่วนใน Omukade เนี่ยหลังจากที่ตัวละครทั้งหมดมาติดอยู่ในถ้ำแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับเราเล่นเกมสยองขวัญแอคชั่นอยู่ตัวละครก็จะฝ่าฟัน ต่อยเตะยิงตัวสัตว์ประหลาดไปเรื่อยๆ เหมือนผ่านด่านต่อไปเรื่อยๆ คือแต่ละซีนแต่ละปัญหาที่ตัวละครเจอเนี่ย มันถูกแก้ออกมาได้ค่อนข้างง่ายมาก จนผมก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า ให้มันมีเงื่อนไขที่มันซับซ้อนกว่านี้ก็ได้นะครับผม แล้วมันก็ยังมี cliché อันหนึ่งใน Omukade ที่ผมมองว่ามันดูจำเจมาก และผม เห็นเหมือนคุณภาคภูมิวงศ์จินดาเนี่ยได้ทำ cliché นี้ไปในหนังเรื่องอื่นของเขาไปแล้ว มันจะเรียกว่าเป็น plot armor ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นฉากที่ตัวละครเหมือนจะตายไปแล้ว แล้วตัวละครอื่นก็มาโศกเศร้าให้กับการจากไปของตัวละครนี้ แต่ไม่นานตัวละครที่เหมือนจะตุยแล้วก็จะกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ overdone มันจำเจมาก คือถ้าใครที่ไม่ชอบภาพยนตร์ที่มันเดาง่ายเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบหนังทั้งสองเรื่องเลยก็ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดนั่นก็คือหนังทั้งสองเรื่องมี missed opportunity Missed opportunity คืออะไร คือการที่หนังมีโอกาสที่จะได้เล่าประเด็นใดประเด็นหนึ่ง แต่ว่ากลับไม่ทำ อย่างใน Primate อะผมว่าเขาสามารถมีจุดหักมุมจุด twist ending ที่มันเก๋ๆได้เลยนะ ตอนเครดิตต้นเรื่องอะเราก็รู้นะว่าแม่ของลูซี่อะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยากให้ลิงชิมแปนซีพูดกับคนได้โดยการใช้ภาษามือ คือด้วยความที่คุณจั่วหัวความเป็นไซไฟมาแล้วอะ คุณก็ควรจะหักมุมไปเลยว่าสิ่งที่เบนเป็นเนี่ยมันไม่ใช่การติดเชื้อพิษสุนัขบ้า แต่เป็นการถูกให้ยาหรือสารบางอย่างที่ทำให้เขาคลั่ง คือคุณโจฮันเนสโรเบิร์ตเนี่ยเขาเคยกำกับ Resident Evil Welcome to Raccoon City ซึ่งอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าผมก็แปลกใจว่าทำไมเขามาเอาไอเดียตรงนั้นมาต่อยอดในเรื่องนี้ คือเชื้อพิษสุนัขบ้ามันไม่สามารถทำให้คนหรือสัตว์กลายเป็นแบบฆาตกรโรคจิตหรอก เพราะเชื้อมันทำลายสมอง เขาก็น่าจะหักมุมไปเลยว่าแม่ลูซี่อาจมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน แล้วเพื่อนคนนี้อาจจะแบบแค้นครอบครัวลูซี่เหมือนกับพ่อของลูซี่เนี่ยอาจจะไปเป็นชู้หรืออาจจะทำให้เพื่อนคนนี้เหมือนเสียผลประโยชน์บางอย่างทำให้เขาแค้นแล้วได้เอาเหมือนเชื้อไวรัสที่เขาวิจัยเนี่ย เอามาใส่ตัวเบนทำให้เป็นคลั่งเพื่อจะทำลายครอบครัวนี้ ซึ่งถ้าเขาเลือกทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้หนังไม่ธรรมดาเกินไปด้วยซ้ำคือผู้กำกับก็เหมือนจะเลือกทางที่มัน safe เกินไป คือคุณเปิดเรื่องมาค่อนข้างออกไปทางวิทยาศาสตร์ ออกไปทางไซไฟแล้วด้วยซ้ำนะ ส่วน Missed Opportunity ในเรื่อง Omukade นั่นก็คือการที่สัตว์ประหลาดนั้นสามารถแฝงร่างคนได้ แต่หนังกลับไม่เอาตรงนี้มาใช้ ซึ่งในเรื่องร้อยขาเรื่องก่อนหน้าที่คุณภาคภูมิวงศ์จินดากำกับ เขายังมีนะฉากที่ตัวละครมาสงสัยกันว่าใครเป็นสัตว์ประหลาดกันแน่ ใครที่ถูกมันแฝงร่างอยู่ แต่ใน Omukade เหมือนเขาเอาฉากนั้นๆมาทำเป็นมุกขำๆมากกว่า ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับหนัง Omukade นั่นก็คืองานภาพหรือ cinematography ในฉากอื่นๆอ่ะโอเค มีงานภาพที่ค่อนข้างสวยงาม แต่พอมันเป็นฉากแอคชั่นปุ๊บเหมือนเขาจะใช้หลักการการถ่ายแบบ handheld หรือกล้องส่ายอะครับผม คือถ้าคุณไม่ชอบภาพยนตร์แนว found footage ที่มันจะทำให้คุณดูแล้วเวียนหัวเนี่ย คุณอาจจะไม่ชอบฉากแอคชั่นในเรื่องนี้เลย แล้วอีกอย่างเนี่ย หลายๆ ฉากในหนังโดยเฉพาะฉากในถ้ำคือมันมืดมากนะฮะผมอยากจะขอเตือนไว้ก่อน ถ้าคุณไม่ชอบหนังมืดๆเนี่ยคุณจะไม่ชอบหลายๆ ฉากในหนังเรื่องนี้ เพราะตัวละครจะถือแค่ไฟฉายคบเพลิงไฟแช็กในการมองทาง แต่มันก็ต้องเข้าใจว่าหนังเซตอยู่ในยุคอดีต ยุคสงครามโลกครั้งที่2ซึ่ง โลกของเราเนี่ยยังไม่พัฒนาไปขนาดนั้น ผมก็คงต้องมองถึงข้อจำกัดตรงนี้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือหนังเรื่องนี้มีการ exposition dump เยอะมาก exposition dump คืออะไร คือการที่เหมือนตัวละครเนี่ยออกมาพูดข้อมูลบางอย่างในเรื่องแต่มันอาจจะพูดมากไป และพูดบ่อยไปจนมันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าคุณไม่ชอบหนังที่ tell มากกว่าโชว์เนี่ย คุณจะไม่ชอบหนังเลย เพราะมันมีการ exposition dump มาตั้งแต่องก์ 1 องก์ 2 ไปจนถึงองก์ 3 ไปเลยนะครับผม แต่ถึงยังไงผมก็มองว่า Omukade มันมีข้อดีกว่า Primate ตรงที่สเกลของหนังอะมันดูยิ่งใหญ่กว่า แน่นอนครับ พอมันเป็นเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 2 มันมีฉากที่ต้องต่อสู้กันทั้งทางดินแล้วก็ทางอากาศ และผมชอบฉากในองก์แรกมากที่มีเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดลงใส่สะพานนะครับผม คือ Fat Cat Studio ทีม CGI เนี่ยเขารังสรรค์ sequence นี้ออกมาได้ดีมาก จนผมใจจดใจจ่อดู sequence นี้ไปจนจบเลย คือมันระดับเกรด A เลยจริงๆนะฮะผม ยังรวมไปถึงการรังสรรค์สัตว์ประหลาดด้วยเทคนิค Animatronic ผสมกับ CGI นะครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดแต่ละรูปแบบที่โผล่มาในหนัง มันจะดูตื่นตาตื่นใจและทำให้คุณคิดว่า เออ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำอะไรกับตัวละครวะ มันทำให้คุณอยากเห็นอยากรู้ตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น แล้วยิ่งพอตัวละครไปเจอกับรังของราชินีในช่วง 25-20 นาทีสุดท้ายเนี่ย มันเป็นช่วงที่หนังจุดติดมากสำหรับผม แล้วผมเชื่อว่าคุณจะต้องชอบ sequence นี้ คือองก์ 3 ของเรื่องเนี้ยผมว่ามันทำงานกับผมได้ดีจริงๆนะฮะผม ส่วนใน Primate เนี่ยก็มีการใช้หลักการของ practical effect มาเยอะเหมือนกัน รวมถึง practical set ที่เป็นฉากในบ้านด้วยนะครับผม โดยหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วถ่ายทำที่อังกฤษนะครับผม แต่ว่าส่วนตัวบ้านหรือฉากในบ้านก็จะเซตในสตูดิโอเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งผมว่าพอเขามา post production แล้วเนี่ย มันออกมาดูเนียนมากเหมือนกับอยู่ที่ฮาวายจริงๆ ตามใน setting ของเรื่องเลย ภาพยนตร์เนี่ยยังมีการใช้เรื่องของ practical effect มาเพื่อรังสรรค์ตัวละครของเจ้าชิมแปนซีเจ้าเบนเนี่ย โดยเขาให้คนเนี่ยมาใส่ชุดลิง แล้วคนคนนั้นก็คือนักแสดงที่มีชื่อว่าคุณมิเกล เฮอร์นันโด โตเรส อุมบานะครับผม ซึ่งเป็นชาวโคลอมเบีย ซึ่งเขาก็แสดงออกมาเป็นลิงได้ค่อนข้างสมจริงอย่างมากเลยนะฮะผม ส่วนการใช้ practical effect เพื่อมารังสรรค์ฉากโหดๆในหนังเนี่ยก็ไม่น้อยหน้า Omukade เลยนะฮะ คือมันมีความโหดความดิบเหมือนๆกันเลย คือผมว่า 2 เรื่องนี้ทำได้ดีในตรงนั้นมาก แต่สิ่งที่ Primate ทำได้ดีกว่า Omukade ในหัวผมนะ ผมคิดว่ามันคือเรื่องของ tension แล้วก็ suspense คือในเรื่องน่ะมันจะรู้สึกระแวงอยู่ตลอดเวลา เราจะรู้สึกว่า มันมีเหตุการณ์เลวร้ายสามารถเกิดขึ้นได้กับพวกตัวละครเหล่านี้อยู่ตลอด แล้วบางฉากที่เรารู้ว่ามันจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับตัวละครใดตัวละครหนึ่ง เราก็จะนั่งลุ้นอยู่อย่างนั้นนะแล้วมันหนังมันทำได้ effective มาก แล้วบางทีอ่ะไอ้เจ้าเบนอ่ะมันทำตัวเหมือนฆาตกรโรคจิต แล้วมันเหมือนแอบตามคนโดยที่คนไม่รู้ แล้วเราก็แบบเหมือนอยากจะตะโกนให้พวกนั้นมันรู้ว่ามันมีตัวอันตรายอยู่ในบ้าน ถ้าให้คะแนนเรื่องความลุ้นระทึกหรือการกระตุกขวัญคนดูเนี่ย ผมให้ Primate มากกว่า Omukade อยู่นิดนึง เพราะผมมองว่า Omukade มันก็มีฉากเหล่านั้นแค่มันอาจจะไม่ค่อย effective มันไม่ค่อยได้ผลสำหรับคนดูไปหน่อย แต่มันก็เป็นหนังที่มีความคล้ายคลึงกัน และมันดูไปพร้อมกันได้ คือถ้าคุณมีเวลาก็อาจจะ double feature ไปเลย แต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจก็รอให้ตั๋วลดราคาก่อนก็แล้วกันนะฮะ แต่สำหรับผมอะผมก็รู้สึก enjoy กับทั้งสองเรื่องนะ เอาล่ะครับ ถ้าใครได้ดูภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะว่าคิดเห็นยังไงกับหนังแล้ว มีอะไรที่คุณอยากจะปรับเปลี่ยน หรือถ้าคุณเป็นคนเขียนบทหรือผู้กำกับเนี่ยคุณจะทำอะไรที่แตกต่างจากในหนังหรือไม่นะฮะผม เอาละครับผมเรื่องการรีวิวภาพยนตร์วันนี้ก็คงต้องจบลงแค่นี้นะฮะ ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ตอนเช้าก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้อยู่ตอนกลางคืน ก็ขอให้วันนี้นอนหลับฝันดีนะครับผม ส่วน DrinkBeforeFilm ก็ขอลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ